หลากหลายเกมแน่นอนนะครับผม
ค่ะ
รวมไปถึงใครที่อยากเล่นเกมใหม่
อ่า
นี่เลยบูธทดลองเล่นเกม พี ซี
อยู่ทางนี้เลยค่ะ
นะครับผมชื่อว่าเกมโซนไปทดลองเล่นกันได้นะครับ วันนี้เราขนมาถึง สี่ เกมดังด้วยกัน
โอ้โห
นะครับ รวมไปถึงทางนี้นี่ใครที่ชอบเกมแนวมือถือพลาดไม่ได้กับบูธ
ค่ะ
Play Mobile นะครับไปทดลองเล่นกันได้วันนี้เรานำเกม
อืม
mobile มาให้เล่นกันถึง สิบเอ็ด เกมด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมและก็ที่
เยอะมากๆค่ะ
พลาดไม่ได้เลยนะครับ บูธนี้รับรองถูกใจขาช็อปแน่นอนนะครับสำหรับ PlayPark Grand Sale นะครับ ปีนี้ก็เรียกได้ว่าขน
อ๋อ
item และของพรีเมียมมามากมายเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วเยอะมากๆเลยค่ะ ที่พี่เจนบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ รอบๆงานของเรา แต่ก็ยังมีบูธเล็กๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเพียบเลยโอ้โห
เพียบขอบอกวันนี้กิจกรรมนะครับ
สมกับคอนเซ็ปต์ของงาน คอนเซ็ปต์ของงานของเราคืออะไรนะพี่จอร์จ
พี่เจษครับผม
แข่งแจกเออพี่เจนพี่เจนแจกโชว์โอ้โหอย่าง
แข่ง อ่า เจรดนะครับอ่า
นี่โอ้โหเพราะฉะนั้นนะคะมาร่วมกิจกรรมกับเราได้ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ เราต้องขออนุญาตเข้าสู่ช่วงของพิธีการสักเล็กน้อยนะคะช่วงเวลาอันสำคัญของเราค่ะลำดับแรกนะคะ
ครับผม
ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณสิริรัตน์ไวยสรายุทธค่ะ ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการ โครงการและสายงานการตลาดจากบริษัทเอเชียซอฟต์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนค่ะ ขึ้นมากล่าวรายงานบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ่อเรียนผู้อำนวยการสำนักพิจารณา สำนักพิจารณาภาพยนตร์และวีดิทัศน์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ผู้สนับสนุนการจัดงาน และลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันในนามของบริษัท เอเชียซอฟท์คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ผู้นำทางด้านความบันเทิงชั้นนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขอกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน PlayPark Fan Fest ดังนี้ PlayPark Fan Fest งานแข่งขันเกมออนไลน์ระดับประเทศ ได้ดำเนินการจัดมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ เจ็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เหล่าเกมเมอร์ได้พัฒนาทักษะในด้านการคิด วิเคราะห์ การตัดสินใจผ่านการเล่นเกมและการแข่งขัน รวมถึงการสร้างวินัยในด้านการฝึกซ้อมเพื่อให้พร้อมกับการแข่งขัน และช่วยส่งเสริมสปิริตเช่นเดียวกับการแข่งขันเกมกีฬา นอกจากนี้ยังสนับสนุนการกล้าแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์จากการประกวด Cosplay Contest ซึ่งได้จัดอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สี่ รวมถึงเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในกลุ่มผู้เล่นเกมออนไลน์ ซึ่งทักษะความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ สามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพในอุตสาหกรรมเกมได้ในอนาคตอีกด้วย สำหรับงาน PlayPark Fan Fest ครั้งที่ เจ็ด ประกอบด้วยรายการการแข่งขันดังนี้ การแข่งขัน Thailand Championship สองพันสิบหก โดย Gigabyte จาก เจ็ด เกมดัง เพื่อหาแชมป์ระดับประเทศได้แก่ yulgang Dragon Nest cabal cabal ทู Airsoft Granado Espada และการแข่งขันในรายการสำคัญคือ Tales Runner Thailand Championship สองพันสิบหก โดย Gigabyte โดยทีมที่ชนะเลิศจะได้รับการเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในในรายการ Tales Runner World Championship ที่เกาหลีใต้ การแข่งขัน Kritika ออนไลน์ในรายการ Kritika Thailand Championship สองพันสิบหก โดย Red Bull Extra การแข่งขันออดิชั่นในรายการ Audition Thailand Championship สองพันสิบหก โดย True Money นอกจากนี้ในงานยังมีการเปิดให้ทดสอบเล่นเกมใหม่ รวมถึงกิจกรรมอีกมากมายสำหรับเกมเมอร์ที่มาร่วมงาน อาทิ Cosplay Contest สองพันสิบหก โดยเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ ให้ชิงรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ชมมินิคอนเสิร์ตจากกิจกรรม Audition Dance Party และการประกวด หก รางวัลจาก PlayPark Music Award สองพันสิบหก ดิฉัน ในนามของบริษัท เอเชียซอฟท์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ขอขอบคุณผู้อำนวยการสำนักพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานเปิดงาน PlayPark Fan Fest ครั้งที่ เจ็ด ในวันนี้
ค่ะ ขอบพระคุณคุณสิริรัตน์ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณสิริรัตน์รอบนเวทีก่อนนะคะ
ครับผมและก็ลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณประดิษฐ์โปซิลนะครับผู้อำนวยการสำนักพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมครับผมขึ้นมาร่วมกล่าวเปิดงานด้วยครับ
และสวัสดีครับทุกท่าน ขอเรียนท่านรองกรรมการผู้จัดการบริษัทเอเชียซอฟต์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ผู้สนับสนุนการจัดงานแขกผู้มีเกียรติและผู้เข้าร่วมงาน PlayPark Fan Fest ครั้งที่ เจ็ด ครั้งนี้ทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงาน PlayPark Fan Fest ครั้งที่ เจ็ด ในวันนี้ ในฐานะที่เป็นหน่วยราชการที่ดูแลในเรื่องของเกมการเล่นนะครับ มีความยินดีที่ทางภาคเอกชนอย่างบริษัทเอเชียซอฟต์เห็นถึงความสำคัญในการที่จะให้เกมเนี่ยเป็นส่วนในการส่งเสริมในการใช้เวลาว่างของเด็กและเยาวชนในประเทศ ด้วยการจัดการแข่งขันเกม หรือที่เราเรียกกันว่า e-sport ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เยาวชนและผู้ที่สนใจมีการฝึกฝนและพัฒนาตนเอง รู้จักแบ่งเวลาในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มีความมุ่งมั่น ที่จะนำเกมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตในการดำเนินชีวิตในโลกสมัยใหม่ที่เราเรียกกันว่าเป็นโลกดิจิตอลอีกทั้งยังเป็นโอกาสในการสร้างชื่อเสียงในฐานะเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการไปการแข่งขันในระดับนานาชาติสำหรับงาน PlayPark Fun Fest Fan Fest ครั้งที่เจ็ดนี้ถือว่าเป็นเวทีที่ให้เยาวชนไทยและผู้ที่สนใจได้แสดงออกทั้งความคิดการวิเคราะห์การตัดสินใจและความสามารถทักษะของตัวเองได้อย่างเต็มที่จัดมาถึงเจ็ดครั้งเจ็ดปีแล้วนะครับแล้วผมก็มาได้ร่วมงานในครั้ง PlayPark มาตลอดสิ่งที่สำคัญก็คืออยากจะให้เยาวชนทุกคนมีความรักความสามัคคีรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักแบ่งเวลาในการเรียนและการเล่นเกมก็เห็นว่าเป็นกิจกรรมที่ควรได้รับการส่งเสริมให้มีการจัดอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับสุดท้ายนะฮะผมขอขอบคุณและขอให้งาน PlayPark Fan Fest ครั้งที่เจ็ดนี้ประสบความสำเร็จและผู้เข้าร่วมงานทุกท่านพบกับความสำเร็จในงานครั้งนี้ทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณคุณประดิษฐ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะมีการเปิดอย่างเป็นทางการอีกทีนึงอ่ะพี่ค่ะ
ครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้างานมานะครับวันนี้เราพบกับกิจกรรมมากมายแน่นอนนะครับอย่างที่เรากล่าวไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันสุดมันนะครับจากหลากหลายเกมเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บูธทดลองเล่นเกมใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซีนะครับอยู่ตรงนี้ทางเกมโซนแล้วก็
อ่ะพีซีอยู่ทางโน้นอ่า
จะเป็นบูธของ Play Mobile
อยู่ทางนี้
ครับผมแล้วก็นอกจากนอกจากนั้นยังมีการแจก rare item ทุกชั่วโมงด้วยนะครับใครที่ร่ออยู่นะครับเชื่อว่าวันนี้มีน้องๆหลายคนมารออยู่นะครับก็สามารถมาติดตามได้เลยนะครับผมแล้วก็ลำดับถัดไปนะครับจะขอเรียนเชิญ
ใช ใช่แล้วค่ะ
partner ผู้ใจดีนะครับมาขึ้นร่วมทำพิธีเปิดร่วมกันนะครับเริ่มจากท่านแรกนะครับผมคุณสุทธิสามักเจริญผลนะครับผู้จัดการประจำสาขาประเทศไทยบริษัทกิกะไบต์เทคโนโลยีจำกัดครับและสำหรับท่านถัดไปนะครับคุณณัฐิสิริชนทิสิริสิทธิ์นะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์นะครับ
และท่านต่อไปนะคะ คุณณัฐกิจจำปาทองค่ะ รองผู้จัดการแผนกกิจกรรมการตลาด บริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดค่ะ
เดินมาตรงนี้เข้ามาตรงนี้ยังรอเธออยู่ทุกเวลาชอบแชทชอบโชว์ชอบแดนหาคู่หาคู่ต่อสู้ก็มีให้แบบไหนที่ชอบแบบไหนโดนใจเรามีให้เพลงรวมมนต์
และท่านต่อไปนะคะ คุณสุรเดช น้อยน้ำคำค่ะ ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทหัวเหลียนคอมพิวเตอร์จำกัดค่ะ เชิญค่ะ
และแล้วก็ถึงช่วงที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะครับ โอกาสนี้ขอเชิญท่านประธานนะครับ แตะลูกบอลพิธีเปิดเพื่อเข้าสู่การเปิดงานอย่างเป็นทางการครับผม
โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
อ่านะครับโอ้โหอลังการจริงๆนะครับ วันนี้
ใช่ถือว่า
รับรองว่าวันนี้ทั้งวันนะครับ เราต้องเจอกิจกรรมมันๆแน่นอนนะครับพลาดไม่ได้เลย
โอ้โห ถือว่าเปิดงานอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ PlayPark Fan Fest ครั้งที่ เจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันสักเล็กน้อยนะคะสำหรับคณะท่านผู้บริหารท่านประธานแล้วก็partner ใจดี รวมถึงพริตตี้สาวสวยด้วย